เอาไฟเอาถ่าน
มันมืดอ่ะ
รัวทะเลแล้ว มาบนเขารัวทะเล
ไฟมันไม่ไม่นี่เนาะไฟไม่ร้อน
อะไรคือไฟไม่ร้อน ไฟไม่ลุก
ร้านนี้ไม่ได้ยังไม่ได้นี่เลย
มันมืดอ่ะ
ไอ้พรุ่งนี้เช้าแหละ
เพราะว่าถ้าหนูหิวนี่มัน
เหตุผล เอาเถอะเพลงแข่งเอา
ทั้งนั่งอย่างเงี้ย
ได้ยินกันสองคนนั้นน่ะ
เฮ้ยเหนื่อยเว้ย
ลอยนั้น
แรก อาจจะหายหมด เมื่อสิ่งที่ทำไม่ฉัน นั่นเป็น
เพราะตัวฉันมาเจอเจอสิ่งดีงาม
พระจันทร์ขึ้นแล้ว
คาราบาว
เอาคาราบาวสามชาคาราบาว พี่มีมีโน้ตมีไอ้นี่นะ
มีมีคาราบาวนะ
เพราะว่าอย่างน้ำเปล่า